วันนี้เราจะไปที่ Dyson นะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว เราอยากได้ตัวนี้มาก แต่ว่าสาขานี้ไม่มีของนะคะ เราก็เลยได้ไปสั่งซื้อที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์แทนนะคะ อันนี้เราก็ลองมา test ดูก่อนให้พี่ๆที่เขาดูแลที่สาขาเซ็นเซ็นทรัลเอ่อลาดพร้าวอะค่ะ ลองทำผมให้ดู หูยแกมันดีมาก และอีกอย่างหนึ่งนะบอกเลย พี่คนนี้เขาแบบแนะนำดีมากๆ ทั้งๆที่เราไม่ได้ซื้อที่สาขานี้นะ เราซื้ออีกที่สาขาหนึ่งสั่งแบบออนไลน์ แต่พี่เขาก็คือบริการเราดี ให้คำแนะนำแล้วก็แถมทำผมให้เราด้วย พูดคุยกันแนะนำนะคะ อันนี้เราแค่ใช้ตัวที่เป็นม้วนแกนอย่างเดียวนะ ถ้าเราใช้แบบ complete look อะเราบอกเลยว่ามันต้องแบบ สวยมากๆแน่ๆเลย คือจะบอกว่าเราอะไม่เคยใช้ของแท้เว้ยทุกคน เราไปเจอของปลอม เราไปซื้อของปลอมมา แต่ตอนเนี้ยเราก็เลยแบบตัดใจไปซื้อที่ช็อปเลยนะคะ ยอมเสียตังค์เยอะหน่อยนะคะ แต่บริการเขาดีจริงๆ แล้วแบบเครื่องมันก็ดีด้วย คือผมเราแบบเป็นหลอดแบบนี้เลยอะ คือสวยมาก ทำแค่ประมาณ สิบ นาที ไม่ถึงด้วย ไม่น่าจะถึง สิบ นาทีด้วยนะคะ ที่พี่เขาทำให้เนี่ย จำพี่คนนี้เอาไว้เลยนะ ไปที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว เราแนะนำเลย พี่เขาบริการดีจริงๆ ดูเห็นไหม แบบ ใจเย็นมาก คอยแบบโอ๊ยเนี่ย เราก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ให้ทุกคนดูกันนะคะ สวยไหม เห็นไหมทุกคน ผมก็คือเงาสลวยสวยเก๋นะคะ สวยกว่าแบบเครื่องม้วนแบบธรรมดาจริงๆ เรายอมแล้ว Dyson เห็นไหม สวยจริงค่ะ เข้ามา Dyson นะคะ ออกไปคือเหมือนกับแบบออกจากร้านซาลอนเลย กลายเป็น Dyson ซาลอนนะจ๊ะ นี่